ผมนายลำจวนนกทองนายกเทศมนตรีตำบลบางกุ้ง ซึ่งขณะนี้อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้บ้าน ปราชญ์ชาวบ้านคือคุณจอมขวัญเรืองทองแก้วครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญเรืองทองแก้ว เมื่อนี้ พี่น้องไทยทรงดำเฮา ขอมาถ่ายทอดสด หมู่ศูนย์เรียนรู้ ของไทยทรงดำตำบลบางกุ้งในเมื่อนี้ ก็เป็นศูนย์ไทยทรงดำเรียนรู้ของไทยทรงดำตำบลบางกุ้งนะครับในวันนี้ผมก็ถือว่า เป็นเชื้อสายไทยทรงดำ 100% นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายทอดสด ของศูนย์เรียนรู้หรือปราชญ์ชาวบ้านของตำบลบางกุ้งของเราซึ่งคุณจอมขวัญนั้นเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็มี ศึกษาเรียนรู้เช่น อันนี้ทางนี้นะ
พวงมะหูด
นี่พวงมะกรูด
พวงมะหูดพวงมะหูด
พวงมะกรูดหรือพวงมะหูดนะครับ
มะหูด พวงมะหูด
ของไทยทรงดำเราเมื่อมี ศาสตร์เราก็จะปักตามพุ่มกระจาดแล้วตรงนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มไทยทรงดำนะครับ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไทยทรงดำเช่นตะกร้าหวายตะกร้า ต่างๆนะครับแล้วตรงนี้ก็คือ ที่สายคาดเอวครับสายคาดเอว นะครับสวยงามมากแล้วก็เป็น ที่นอน เสื่อ หรือเรียกว่าเมาะนะครับตรงนี้ก็เป็นหมอนสัญลักษณ์ของไทยทรงดำก็คือมีกระจกติดมีดอก ของไทยทรงดำเป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำนะครับส่วนด้านโน้นก็เป็น ชุดไทยทรงดำของผู้หญิง ด้านนี้ก็เป็นของผู้ชายมีทั้งผ้าขาวม้าผ้าเปียว
เปียว
คือมีดอกนะครับแล้วชายก็จะ เวลาพิธีการแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะใส่ชุดนี้นะครับคือนี่ชุดผู้ชายนี่ชุดเจ้าสาวในวันแต่งงานเวลาไหว้ผีนะครับของไทยทรงดำของเรามาตรงนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ ไทยทรงดำเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นผ้าเปียวเสื้อฮีนะครับผ้าถุงลาวของเรามาด้านนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ปลาเปียว
ขมกนะครับ
กาแฟ นี่นะกาแฟ
ใส่ผ้านะครับของไทยทรงดำ
อันนี้ครับผ่าอันนี้
นะครับ
สบาย
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกอย่างรูปแบบหนึ่งแล้วตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นรอบสมัยโบราณนี่ก็เป็นไฟนะครับตักปลานี่ก็เป็นรอบนะครับนี่เป็นตะข้องแต่ก่อนไทยทรงดำนั้นก็หาปลาเก่งแล้วก็เป็นสุ่มเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้เขาเรียกกระหมวงนะครับกระหมวงนี่ตะกร้านะครับด้านนี้ก็เป็นกระเหลบนะครับของไทยทรงดำซึ่งจะสวยงามมากซึ่งไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนี่เป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำนะครับคนนี้ก็เป็นกระจาด ครับนี่เป็นกระจาดของไทยทรงดำ ตรงนี้ก็เป็น อุนะครับหรือไหโบราณนะครับนี่ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ตั้งแต่200 กว่าปีไหพวกนี้ยังอยู่นะครับเนี่ย คือคุณจอมขวัญนี้ได้รักษาเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับส่วนกระบุง นี่ก็คือกระบุงใส่ข้าวนะครับใส่ของ นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพานของไทยทรงดำเป็นพานไม้นะครับเวลาทำพิธีกรรมต่างๆนะครับก็มี นี่ก็เป็นตะกร้า นี่ก็เป็นตะกร้าของไทยทรงดำดั้งเดิมนะครับ คือไลฟ์สดต้องพูดภาษาไทยนะครับคนไทยจะ ฟังไม่รู้เรื่อง นะครับตรงนี้ก็
ปันเผือน
บ้านเพื่อน
พานเผือนนะครับเวลาทำพิธีเส้นผีประตงเขาก็จะใส่ของตรงนี้เต็มหมดนะครับ
เซน เซนเซน
วันนี้ที่เราไลฟ์สดเราไม่ได้ทำพิธีกรรมเรื่องการเส้นผีและประตงให้ท่านได้รับทราบนะครับมาตรงนี้ก็เป็น เฟือกนะครับซึ่งจะขึงเวลาดักปลานะครับใช้รอบ นะครับเป็นเฟือกตรงนี้ อันนี้ก็เป็นฝาชีของไทยทรงดำนะครับเป็นฝาชีของไทยทรงดำดึกดำบรรพ์ ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มสาวไทยทรงดำนะครับนี่คือไทยทรงดำประยุกต์นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใส่เสื้อยีไทยชุดไทยทรงดำนี่ก็เป็นเอกลักษณ์คือปั้นเก้านี้ก็เหลือไม่กี่คนแล้วนี่ครับนี่ก็คุณยายนี่ก็80กว่านี่ก็80กว่ารถ70กว่าคุณยายนั้นร่วม90แล้วคือคุณยายออลี่นะครับเป็นผู้สูงอายุ ของตำบลบางกุ้งนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นเขยไทยทรงดำแต่ เป็นคนจีนแต่มาได้เมียส่งนะครับก็เลยเป็นเขยไทยทรงดำต้องใส่ชุดนี้นะครับก็คือนี่ก็เป็นกระเหล็บ เป็นย่ามนะครับเป็นย่ามเวลาแต่งงานก็ใช้ตัวนี้แล้วก็มีด นี่คือมีดหมอ เวลาเอาขึ้นบ้านใหม่เราก็จะเป้แบบนี้ชักมีดออกมาสนิมแล้วก็ถ้าฟันไปแล้วบาดทะยักกินแน่นะครับนี่ก็คือ ของประเพณีไทยทรงดำ อันนี้ก็เป็นกล่องข้าวไม่ใช่กล่องข้าวข้าแม่นะครับเป็นกล่องข้าวซึ่งชาวไทยทรงดำก็มีอาชีพทำนาเป็นหลัก เวลาก็ไปไร่ไปนาก็เอาข้าวใส่นี้ไปให้กับผู้ที่ไถไร่ไถนานะครับในวันนี้กับผมนายลำจวนน้ำทอง นายกเทศมนตรีตำบลบางกุ้งก็คงจะบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ